ตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อเอ็ม
ฮะ
ไปไหน
ไปชลบุรีไปไดโนเสาร์เย้
เป็นอะไร
ดีใจฝึกงานมา 2-3 เดือนไม่ได้ออกไปไหนเลยอยู่แต่ในกรุงเทพเบื่อ
อันนี้ดีใจได้ไปเที่ยว
ใช่ตอนนี้กำลังมีปัญหา
มีปัญหาว่า
ถักเปียไม่เป็น
นี่เป็นผู้หญิงยังไงนะถักเปียไม่เป็น
ก็ตอนเด็กๆไม่ได้ไว้ผมยาวแต่ถักไม่เป็นแล้วปกติก็ให้แม่ถักคือข้างนี้ถักได้เพราะความฟุก
เพราะความฟุก
ตอนนี้เราอยู่กัน บนถนน
บนถนน
อยู่ที่ไหนแล้ววะ
สักที่หนึ่ง
อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งทางที่จะไปสวนนงนุชพัทยาเพราะว่าเขาสร้างสวนใหม่มีไดโนเสาร์เต็มเลยแล้วพี่เป็นคนชอบไดโนเสาร์ มาก
ทำไมวันนี้มันบ้าจังวะ
เฮ้ยวันนี้มันเป็นวันเที่ยว day ของทีม gozziira ค่ะ
อ๋อมันวันเที่ยวเดย์
เอาเป็นว่าวันนี้พิมจะเที่ยวให้ สนุกสุดเหวี่ยงไปเลยอยากจะบอกว่าคลิปนี้ไม่มีบทไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรทั้งนั้นเจออะไรก็ถ่าย
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันเดี๋ยวเราอาจจะมีแวะกินข้าวกันนิดหน่อยเพราะว่าตอนนี้หิวกองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะ
จ้ะ
ไปกันเย้ พิมมาร้านที่แบบว่าเป็นเจ้าเด็ดเจ้าดังของชลบุรีชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวโต้ร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าดังอร่อยแต่พิมไม่ทานเนื้อ
<laughs> ไปกินคุย
เนี่ยเกาเหลาเนื้อ ไปเข้าไปกินหิวแล้ว
อย่า มา
อันนี้พิมพ์สั่งเป็นอะไรนะเส้นเล็กหมูใส่ทุกอย่างเย้ร้านนี้เขาจะขายเนื้อกับหมูใช่ไหมแต่ว่าเขาจะเด่นเรื่องเนื้อแต่ว่าพิมพ์ไม่ทานเนื้อพิมพ์ก็เลยสั่งอันนี้มา น้ำซุปโคตรอร่อยเลย
อยากกินแล้ว
เส้นนุ่มมากเลยชอบ อร่อยอร่อยใครมาชลบุรีก็แวะมาทานได้นะจ๊ะตอนนี้เราไม่สนแล้วเราจะกิน
คนถ่ายก็เมื่อยเนี่ยคนถ่ายก็อยากกินเนี่ย อะไรวะดูทำหน้าทำตา
อร่อยจังเลยงำงำงำ
อร่อยไหม
อร่อย หิวด้วยอร่อยด้วย
โอ้
<laughs> ลอง
ยาวไปถึงชั้น2เลยไหม อิ่มไหม
อยากกินอีกชามอ่ะ
ไม่ได้แล้วกินเยอะไปเดี๋ยวอิ่มเกินง่วงอีกถ่ายคลิปไม่ได้อีก
ทำไมอ่ะ ตอนนี้ก็ง่วงแล้วนะ
เอ้าแล้ววันนี้จะรอดไหมฮะกินเยอะขนาดนี้
ชามไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไว้เดี๋ยวไปร้านอื่นไง
กินกล้วยปิ้งก็ได้
นี่คือจะกินให้ได้ใช่ไหม
อยากกินมันอร่อยอ่ะ
อ่ะแล้วแต่อ่ะ
วันเที่ยวเดย์ของทีม gozziira
ต่อไปก็ไม่ต้องเรียกพิมพ์ธรรมดาก็ต้องเรียกไอหมูพิมพ์
พิมพ์ gozziira
โอเค
ตก
ไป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 
ไป
ใส่น้ำจิ้มเลยไหมครับ
ใส่เลยค่ะ แต่ได้ยินคำล่ำลือจากเด็กชลบุรีว่าร้านนี้อร่อย
อ่า
โอ้ย
เฮ้ย กินตลอด
โอ้ย
กินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วมันก็ยังกินอีก
ก็ต้องมีของหวาน ใช้ได้สมคำล่ำลือจากเด็กชลบุรี
คนอะไรมันจะมีความสุขกับการกินได้ขนาดนี้
พิมพ์ gozziira ค่ะ
<laughs> ดูมัน ดูมันนะฮะ กินเสร็จนะ ก็มาดูเอาเจ้า แล้วก็มายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ อ่ะ
ทำเป็นขี้แอ๊กมากเลย
สนุกสนุก เล่นเบอร์ใหญ่เหลือเกิน
อะไรพูดอะไร
เปล่าไม่มีอะไร
หายไปไหนมาเลยกะลากอซิล่าด้วยกะลาเกต
พิมพ์ <laughs>
เดี๋ยว อะไรคือฝนตกในวันท่องเที่ยวเดย์
ซึม <laughs> ฝนตกว่ะเธอ เฮ้ยแบบได้บรรยากาศใหม่ไง
บรรยากาศอะไร
บรรยากาศชุ่มฉ่ำสดชื่น
ก็ถ้าเกิดไปถึงแล้วฝนตกจริงๆ ก็จะซื้อเสื้อคลุมฝนแล้วก็เที่ยว ยังไงวันนี้ก็ต้องเที่ยวอ่ะ อยากเที่ยวอ่ะ อุตส่าห์มีเวลาว่างมาเที่ยวอ่ะ
เพียงแค่ฝนตกลงในวันหยุดในตอนเช้า มันก็อาจจะมีนิดเดียว
เฮ้ยถึงไดโนเสาร์แล้ว ยังไม่ถึงนี่หว่า มันต้องเดินไปอีกนิดนึง แล้วมันจะถึงอีกนิดนึง
เออ อีกนิดหนึ่ง
ตั้งแต่ทำคลิปฟาร์มเฮาส์ทุกอย่างก็ดูแบบนิดนึง
<laughs>
นะเดี๋ยวเราไปกัน
อย่า
แนะนำตัวหน่อย อันนี้เป็นตากล้องกิตติมศักดิ์ของพิมพ์นะคะ มาจากเพจ
แคนดิด แคนดิดสะกดไงวะ
เอาเพจพี่มาเลย
เออนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวค่อยขึ้นลิงก์อีกทีหนึ่งครับผม
เฮ้ยพี่
ตรงนี้
เราสรุปเราต้องไปตรงไหนเนี่ย
จ่าย เราต้องเดินไป เรามีมี่
Map
แมปเราเหมือนมาตามล่าหาขุมทรัพย์ทางไหนทิศเหนือวะ
เฮ้ย
ทำไมทิศเหนือมันอยู่ข้างใต้อะ ทำไมทิศเหนือไม่อยู่ข้างเหนือ
อ่ะ จะปิดกล้องแล้วถ้าพูดอย่างเงี้ย
เอา
<laughs>
ไปตอนนี้เราอยู่กันตรงที่
ตายแล้ว ให้ผู้หญิงดูแผนที่ skill การนำทางระดับศูนย์
เฮ้ย เราเรียนด้านท่องเที่ยวอ่ะ
ไม่ช่วยด้วยวันนี้จะไม่ช่วยด้วย จะไม่ช่วยอะไรทั้งสิ้น วันนี้มีหน้าที่ถ่ายคือถ่าย สวัสดีครับ
ดีครับผม
ทำอะไรครับวันนี้
มาเป็นช่างภาพฮะ
เอ้ย
เย้หัวเราะอย่างนี้นี่คืออะไร
ทำไมเขินน่ะ
ระเบิดความมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเป็นออร่าแห่งความรัก
อืม
อะไร
อ๋อนี่คือสาเหตุที่เอาพี่เข้ามาคือ
พอเขาเป็นตากล้องกิตติมศักดิ์ เป็นตากล้องทีมงานคุณภาพของพิมพ์เองการันตีโดยพิมพ์เอง
<laughs>
ถ้าใครมีงานตรงงานแต่ง
เอาโปรโมทกันตรงนี้เลยขายกันตรงนี้เลยนะครับ
ใครมีงานตรงงานแต่งงานรับปริญญางานขึ้นบ้านใหม่งานอะไรก็ตามแต่ถ้าอยากได้ตากล้องเพจนี้เลยค่ะ
โอ้โห
เขาจ่ายไหมเขาไม่จ่ายแต่เขาถ่ายรูปให้พิมพ์ฟรี
บอกกันจุดนี้นะฮะว่าคุ้มสุดๆนะฮะ
เขาคุ้ม
<laughs> มึงเนี่ยคุ้ม
มันคำหยาบคาย
โทษโทษโทษ
แล้วสุดท้ายเราก็ได้นั่งรถแล้ว
หลังจากที่มั่วเดินอยู่ตั้งนาน
ตะกี้เจอน้องแฟนคลับด้วยชื่อน้องฮาน่า
ยา
เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นน่ารักมาก
จริงเหรอ
อยู่ข้างหลัง
แย่ ใช่
เฮ้ยได้ยินเสียงวะเฮ้ยได้ยินเสียงวะ นี่ไดโนเสาร์พันธุ์โนบิตะ
ฮันโนบิตะคืออะไร
ชิซุเกะไงไดโนเสาร์ของโนบิตะ
เขาเขียนอยู่ว่าอเพตโตซอรัส
ไดโนเสาร์คอยาวกินเนื้อเอ้ยไม่ใช่กินเนื้อกินผัก
มั่ว มั่วจัด มั่วจัด
อุ้ยดูตัวนี้ดิตัวนี้ใหญ่มากเลยอ่ะปลาตัวใหญ่ ตัวนั้นน่าประหลาดอ่ะ
โอ้
หน้าเหมือนไอเนี่ยมันชื่ออะไรนะ
เหมือนทุกตัวตอนนี้
ไม่เหมือนไอเนี่ยหนังอ่ะที่ว่ามันเป็น USB ที่ผมอ่ะ
ฮะ USB ที่ผม
ที่มันแบบผมมันไปเชื่อมกับทุกอย่างได้อ่ะ
อวตาร
อวตาร
โอ้โห USB ที่ผมตายแล้ว
เหมือนอวตารวะ อ๋อฝนตกอ่ะ
<laughs> จะตกจริงๆหรออุ้ยตกจริงว่ะ
แล้วตรงนู้น
อุ้ยตกจริงว่ะพิมพ์ตกจริง
พัดมานี่
ไปเร็ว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 
ไปวิ่งวิ่ง
พิมพ์
โอ้ตายแล้ว ดูสิ
ได้ feel ไง ได้ feel ไหม
สมัยก่อนฝนตกเยอะ
เออป่าดงดิบดิบชื้น
ไป
ฝนตกอย่างหนักครับทุกคนตอนนี้
พายุเข้าอ่ะทุกคนทำไมต้องมันก็เกิดขึ้นกับวันท่องเที่ยวเดย์ของพิมพ์ gozziira เมื่อกี้กำลังคุยกับไดโนเสาร์อยู่ดีๆว่าฝนตกสู้กันเลยอ่ะ โอเคเนื่องจากฝนตกเราก็ว่างไม่มีอะไรทำ
เราก็จะ
เราก็จะตอบคอมเมนต์น้องๆเลยกันเนาะเพราะว่าพิมพ์ได้ทิ้งโพสต์ไปว่าใครมีคำถามอะไรถามทิ้งไว้เดี๋ยวพิมพ์จะส่งมาตอบเนาะโอเคเราจะทำการสุ่ม
เนาะ
คำถามแรกพี่ชอบใครใน BNK ครับ พิมชอบไข่มุกกับมิวสิกนะคะ
แล้วคุณโอ๊ปอ่ะ
ซึ่งคุณโอตะกล้องชอบซึ่งพิมเคยบอกไปแล้วในคลิปงานจับมือ
<laughs>
BNK
อืม
นั่นแหละ
<laughs> อะไรเป็นอะไร
แสดงว่าคุณไม่ได้ดูเราเราน้อยใจ
ถ้าใครไม่รู้ก็ย้อนกลับไปดูถ้าใครยังไม่ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับสำหรับ
ดูนะ เราจะมีตัวอย่างภาพนะคะ
งานจับมือ BNK
จับมือคุณมิวสิกเนี่ยแหละ
กลับมาละ
นั่นแหละ <laughs> ทำไมพี่พิมพ์ถึงชอบมิวสิก BNK อ่ะมิวสิกน่ารักนะเอาจริงๆรู้สึกว่าแบบหน้าตาเขาดูสดใสร่าเริงน่ารักตอนนั้นที่ไปงานจับมือแล้วพิมพ์ก็รู้สึกว่าน้องเขาสดใสแบบโหคนอะไรไม่รู้จะสดใสได้ขนาดนี้คือน้องเขาน่ารักสดใสเราก็เล่ยชอบ
ใช เพราะน้องมิวสิกคือคุณพระอาทิตย์สดใส
พระอาทิตย์แต่ตอนนี้ไม่มีพระอาทิตย์
<laughs> ไม่มีอะไรเลย
มีแต่ฝน
<laughs>
คำถามต่อไปคำถามที่3พี่พิมพ์คิดว่าตัวเองสวยไหมคะ
ตอบแบบมั่นใจหนึ่งสองสาม
ถ้าจะตอบให้มันหน้าเลยอะนะ
<laughs>
สวยค่ะแน่นอน แต่ถ้าก็ตอบแบบเป็นจริงเป็นจังก็เราก็ไม่ได้คิดว่าเราสวยนะ
อ๋อ
เอ้ยเอาจริงๆเราก็เป็นตัวของเราเอง
โอเคโอเคโอเค ไอ้ยา
คำว่าสวยของแต่ละคนมันก็เหมือนความเห็นของแต่ละคนมันไม่เท่ากันอะ
ใช่
ต่อไปอะไรดีพี่พิมพ์เป็นติ่งเกาปะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
พี่พิมพ์เป็นติ่งเกาเหลา
เกาเหลาคือ
เกาเหลาเลือดหมูไงอร่อยนะ
ของกินอีกแล้ว <laughs> มันจะอะไรขนาดนั้นเนี่ยเฮ้ย
พิมพ์ไม่ได้เป็นติ่งใครนะแต่ถามว่าพิมพ์ก็ฟังเพลงเกาหลีนะพิมพ์ก็เต้น cover พิมพ์ชอบเต้น
อ่า อืม
cover มากเลยใช่นั่นแหละ
งอ
แล้วเมื่อไหร่ฝนจะหยุดตก
เฮ้ยเราก็รอกันไปเรื่อยๆ
ใช่ก็ร่วมผจญภัยไปกับพิมพ์ gozziira นะคะ
<laughs>
เฮ้ยฝนมันก็ใกล้หยุดตกแล้ว
ชุ่มเฉิน
ชมฉุน
พี่โมตากล้องสุดเทพซ่ากำลังทำอะไรอยู่ครับ
ระเบิดความมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเป็นออร่าแห่งความรัก
เก็บไปทำอะไร
เก็บ insert อะไรเหรอครับพี่โมตากล้องสุดเทพซ่า
55007 ทำไมเราต้องเอาเขามาแกล้งด้วยวะ
<laughs> จะแกล้งเขาทำไมเนี่ย
เขามาถ่ายรูปให้เราฟรีแล้วเราจะแกล้งเขาอีก
เออ แต่ยังไงก็ช่างเขาคือพี่โมตากล้องสุดเดะ
สุเทพ
ลิ้นพันลิ้นพันโทษโทษ
สุเทพเทพซ่า55007เทพต้องเป็นตัว L ตัว
เออ
N ตัว W
อีซ่า55บวกยิ้มยิ้มเขินเขินพูดไม่ออก <laughs> ไปแซวเขาอีก
เขาเป็นผู้ชายเงียบๆแต่รักหมดใจ
เล่นอะไรวะ
มันต้องพูดไม่ค่อยเก่งมาวะ
เออ
โอ้โห เดินเล่นกัน
เออไป ดื้อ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 
พอ
ดื้ออ้าวพอแล้วเหรอ
ถ้าเราตั้งใจฟังดีๆเราจะได้ยินเสียงไดโนเสาร์
ลองฟัง ตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อ
ตอนนี้เหมือนจิ้งเหลนเลยอะ ตอนนี้มันนอนอ่อยมากเลยอะ
นอนอ่อยด้วยนะ
โซขาอ่อน
และนี่ก็คือทริปถ่ายรูปของ gozziira เอาจริงๆมันอยากถ่ายรูปแหละมันก็เลยมา สนุก สนุก
คือเราเป็นคนชอบไดโนเสาร์ไงพี่
คนบ้าเลยชอบไดโนเสาร์วะ
มันไม่น่ารักหรอ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เฮ้ยอยากถ่ายรูปมากเลย
ไป ตื้อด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 ื้อตื้อดื้อดื้อ
ไอตัวกิ้งก่านี่เหรอ
กิ้งก่า
โอ้ยตัวนั้นมีซิกแพคด้วย
ไหน
นั่นนะ มีอย่างนี้เลย
อีกทีนึงอีกทีนึง
พิมยังไม่เจอไดโนเสาร์ที่พิมชอบเลยอ่ะ
พิมชอบไดโนเสาร์อะไร
มันมี อยู่พันหนึ่งสามเขาตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่แบบว่าสูสีกับทีเล็กมากเลยนะ
สามเขา อืม
ใช่เป็นตัวที่สูสีมากเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งต่อสู้กันแล้วไอ้ตัวสามเขาเนี่ยชนะด้วย
นี่รู้มาจากไหน
สารคดี <laughs> ดูตอนเด็กๆแล้วก็รู้สึกประทับใจตัวนี้มากเลยแล้วก็ชอบมันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ยา เออ
ปกติคนเรานึกถึงไดโนเสาร์ก็นึกถึงแบบทีเล็กใช่ปะล่ะเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนตัวที่แข็งแรงที่สุดอ่ะ
อืม อ่าฮะ
แต่ว่าตัวเนี้ยก็ถือว่าเทียบเท่าเลยนะสามารถสูสีสูสีสูสีคืออะไร
ซูซี่
สามารถสู้กับมันได้อ่ะ
อ่า
ก็เลยชอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเจอแล้ว
อะไร
นี่
เนี่ยนะอ๋อ
โอ้โอ้ตายแล้วดูมีการฆาตกรรมเกิดขึ้น
ไม่ พิมพ์ไปช่วยเขาเร็ว
พี่สาวดูรักน้องสาว
<laughs> อ่า อันนี้คือตัวที่ชอบเหรอ
ใช่ตอนนี้คือ
มันคำราม
ตัวเนี้ยเนี่ย
<laughs>
ตัวนี้แหละคือตัวที่พิมพ์ชอบ
ชื่อพันธุ์ว่า
ไทรเซราทอป มันชื่อ
ไทรเซราทอปส์
ใช่ไทรเซราทอปมาจากอเมริกา
อ่า
จะมีลักษณะเป็นสามเขาแบบนี้
อ๋อ ผมชื่อแบร์พิม และนี่คือการผจญภัยของผม
ค่อยๆลงกล้องในตัวพี่โมมีมูลค่าเป็นแสน <laughs> ตอนนี้พี่โมบอกว่าอะไรนะถ้ากล้องตก
ล้มทีก็เหมือนรถตกเขาตอนนี้
<laughs>
เราต้องค่อยๆระวังตรงนี้มีสัตว์ป่าดุร้าย <laughs> ระวังเนอะ ทำไมลำบาก
ดูลำบากไหม
มากเลยเพราะว่าเรามาผจญภัยในยุคไดโนเสาร์ เหมือนน้องเขาอาบน้ำเลยอะ
ยังไง
นี่เป็นอ่างน้ำแล้วนี่เขาอาบน้ำอยู่แล้วเขาก็
เขาเพิ่งโผล่มาจากไข่ไหมเนี่ยเพิ่งเป็นตัวน้อยๆ
มันเหมือนอ่างอาบน้ำเลย
อ่างป้า
เออนี่แม่เขานี่ว่ะโหตัวอย่างใหญ่เลยอ่ะ
ใช่
เป็นสัตว์เลี้ยงของพิมเอง
วันนี้ดูแบบจินตนาการสูงเป็นพิเศษ
เนาะทีโอซอรัส
ใช่เหรอ
ไม่รู้กลัว
<laughs>
ตั้งชื่อให้ว่าอะไรดีกอซิลล่า001
โอ้โห ชื่อแบบสิ้นคิดสุดๆแล้วอะ Godzilla 001
เออน้อง gozziira 001
ก็ถ้าใครอยากมาเจอ Godzilla 001 ก็มาเจอได้ที่สวนนงนุชนะ
ใช่
นี่ตัวนี้เลยตัวนี้เลย Godzilla 001
ชอบตัวนี้ที่สุดเลยน่ารัก เอ๊ะนี่คือการคล้ายๆเนี่ยอะไรจระเข้นะ
ฟาร์มจระเข้
เออเอามือสอดเข้าไปในปากจระเข้เอ๊ะเอ๊ะมันไม่กัดเพราะมันเป็นหิน ไปแล้วนะ gozziira 001 เราจะเจอกันในวันที่ชาติต้องการ
<laughs>
น่ารักไปต่อไปแล้วนะบ๊ายบาย เฮ้ย
อะไร
เราเจอไม่เอานะเกรงใจไม่ดีเราเกรงใจ แรปเตอร์ไง
ใช้ไม่ได้อย่างเงี้ย
นี่ไงมันทำท่าเต้นด้วยดู
<laughs>
ไม่เอานะเกรงใจ โอ้ยมันเจ็บอ่ะ
เออมันเจ็บนะระวัง
แสดงว่าสมัยก่อนต้นไม้มันน่าจะแบบพิลึกพิลั่นแบบนี้อะเนาะ
พี่เล็กพี่ลั่นอะไรภาษานี้มาอีกแล้ว นี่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 ดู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 
<laughs> ดูตากล้องของเรา
ดูตากล้องของเรา
ตากล้องเทพซ่า555007
เขากำลังเก็บอินเสิร์ตให้กับเราอยู่
นอ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ พิมพ์ทำอะไรอ่ะ
ทำท่าห้ามแรปเตอร์ไงเหมือนในหนังอะ
อ๋อใน Jurassic World อะนะ
เออใช่
โอ้โห
เหมือนวะ
เออช่างคิด
เหมือนไหมเอ๊ะหยุดนะ
<laughs> โอ้ยไม่ผ่านว่ะ
เอาเหรอหรือเปล่าตอนกลางคืนพวกเนี้ยมันมีชีวิตด้วยนะเหมือนไอ้นี่ไงในหนังเรื่องอะไรนะ
เนี่ยเล่นมุกเล่นมุกก็นึกชื่อหนังไม่ออก
มิวเซียม
Night at the Museum เว้ย
เออนั่นแหละกลางคืนมันจะมีชีวิตมันจะฮ่า
โอ้ไปดีกว่า
โอ้
<laughs>
อย่าทิ้งกันดิ
วิวดีเนาะ
รู้สึกดีมากเลยคือด้วยความที่ไม่ได้ออกจากกรุงเทพมานานมากแล้วมาเที่ยวเนี่ยพิมรู้สึกว่ามันดีมากอากาศดีได้เห็นแบบว่าต้นไม้เขียวๆเห็นภูเขาอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ เออ
การเที่ยวมันก็เหมือนเป็นการเติมพลังชีวิตเนาะ
อืม
ก็ถ้าว่างก็มาเที่ยวมาเติมพลังให้กับชีวิตของเราเองดีกว่าเนาะ
ใช่แล้วนี่ใกล้จากกรุงเทพมากเลยนะนี่ก็โอเคอ่ะแบบ
<laughs> อ้าวเหรอยังอ่ะ ชอบอากาศดีมากเลยแต่ว่าตอนนี้พิมหิว
<laughs>
เดี๋ยวเราจะย้ายไปที่อื่นกันดีกว่ามาพัทยามันก็ต้องมาทะเลสิเนาะ
โอ้
ใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินริมทะเลคูลๆกันนะฮะ
ตอนนี้ขอสูดโอโซนตรงนี้กัน
เออ
<laughs>
<laughs> ไปโก้วิ่งไป อะไร
จะซื้อไปแจกน้องๆ
อ๋อ
ตัวนี้น่ารักไหม
โอเค
<laughs> อันนี้เนาะ
เออ ไป
ไปจ่ายตังค์
จ่ายตังค์เย่ไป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 
อ่ะ
เป็นไง
ชอบสดชื่นมีความสุข
ดีเนาะ
ดีก็สำหรับตุ๊กตาไดโนเสาร์ตะกี้ถ้าใครอยากได้ก็แชร์ลง Facebook พร้อมบอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้ตุ๊กตาไดโนเสาร์ตัวนี้แล้วก็ใส่แฮชแท็กไดโนเสาร์ของ gozziira ไดโนเสาร์ของ GZR แล้วกันสั้นๆหมดเขตวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 2561 นะคะเพราะว่ามันเป็นวันเกิดพิมพ์พิมพ์ก็ถือว่าเป็นการให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากพิมพ์แล้วกันเนาะสุดท้ายก็อยากจะฝากว่าถ้าเรามีเวลาเราก็พักผ่อนบ้างอย่าหักโหมจนเกินไปร่างกายเราอ่ะมันไม่ได้มีอะไรสำรองที่สามารถมาทดแทนกันได้มีเวลาก็พักผ่อนกันเนาะ
โอ้ คมคมคม
มาสูดอากาศสูดโอโซนต่างจังหวัดกันมัน work มากเลยนะเดี๋ยววันนี้พิมพ์ขอตัวไปกินข้าวกันเนาะแล้ววันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะเป็นวันพักผ่อนจริงๆแบบจริงเลยวันนี้ <laughs> ถึงจะเจอฝนบ้างเจออะไรบ้างแต่ก็
เนาะ
คิดในแง่บวกเพราะว่ามันก็คงไม่มีใครมาเที่ยวแล้วก็เจอฝนหรอกเนาะ <laughs> เราก็คงเป็นผู้โชคดีในนั้น <laughs> วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
ใช่ <laughs>
너 정말 이쁘다 이쁘다 이쁘다니까 왜 내 말 믿지 않는 건데 왜 말하고 말하고 아무리 말해도.